English is fun. วันนี้เราจะมาเรียนรู้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว L นะคะ L ออกเสียง L L ออกเสียง L เด็กๆลองออกเสียงตามนะคะ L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  เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ Leg ขา Leg ขา Lion สิงโต Lion สิงโต Log ขอนไม้ Log ขอนไม้ Lip ริมฝีปาก Lip ริมฝีปาก เรามาเรียนรู้วิธีการเขียนตัว L กันนะคะ โดยเริ่มจากขีดเส้นตรงลงมา และลากไปทางด้านขวา อีกครั้งนะคะ ขีดเส้นตรงลงมา และลากไปทางด้านขวา เด็กๆอย่าลืมฝึกเขียนกันด้วยนะคะ Ant มด Ant มด จากภาพนี้ตรงกับอักษรใด A แอ B บ C ค ตรงกับอักษรใดคะ ถูกต้องค่ะ A แอ Cat แมว จากภาพตรงกับอักษรใด A แอ C ค G ก มีใครจำได้ไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ C ค แฟน พัดลม จากภาพตรงกับอักษรใด F D D C K ถูกต้องค่ะ F กันปืน จากภาพตรงกับอักษรใด E A G F ตรงกับอักษรใดคะ ถูกต้องเลยค่ะ G แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ